สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูสาวทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะ เมื่อคาบที่แล้วพี่ๆม หนึ่งค่ะ เราเรียนกันไปในถึงเรื่องของนิราศภูเขาทองใช่ไหมคะ แล้วเราก็ค้างกันไว้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องของคุณค่าด้านวรรณศิลป์และวรรณกรรมที่ปรากฏในนิราศภูเขาทองกันใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะเข้าเรียนเนื้อหาในวันนี้นะคะ เด็กๆน่ะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ยังพอจำได้ไหมเอ่ยว่านิราศภูเขาทองเนี่ยใครเป็นผู้ประพันธ์ ใครคะ ตอบให้คุณครูสาวนี่ชื่นอกชื่นใจหน่อยสิ ใครเอ่ย ผู้ประพันธ์นั่นก็คือสุนทรภู่นั่นเองค่ะนะคะ มา เนื้อเรื่องย่อนะคะของนิราศภูเขาทองนะ วันนี้เรามาทบทวนเนื้อหาเดิมกันก่อนนะ นิราศภูเขาทองเนี่ยนะคะลูก มันเป็นการเล่าเรื่องการเดินทางของใครของใครของใครคะ ของสุนทรภู่นะคะ ในขณะที่ทำไมลูกบวชอยู่ใช่ไหม แล้วก็เดินทางไปทางเรือจากวัดราชบูรณะเนี่ยที่กรุงเทพมหานครจุดหมายปลายทางเพื่อต้องไป ต้องการไปทำอะไรคะ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์ภูเขาทองแห่งพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ลักษณะคำประพันธ์คือกรนิราศจำได้ไหมเนี่ยนะคะกรนิราศใช่ไหมลักษณะกรนิราศเป็นยังไงนะ ขึ้นต้นด้วยวรรครับลงท้ายด้วย เอ๋ยแค่นั้นเองนะคะ มาเนื้อหาคร่าวๆเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆนะ เห็นไหมสั้นเรื่องนี้สั้นเห็นไหมทีนี้ค่ะนะคะ เด็กๆสามารถอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยได้เพิ่มเติมจากหนังสือวรรณคดีวิจักรได้เลยนะคะ ของชั้นม หนึ่ง นะ ซึ่งได้แจกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเรียนเปิดควบคู่ไปได้เลยนะอ่ะต่อไปค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคุณค่านะคะ ด้านวรรณศิลป์และวรรณกรรมนะคะ ที่ปรากฏอยู่ใน เรื่องของนิราศภูเขาทองนะคะ อันดับแรกเลย ในกรต่างๆเนี่ยที่เราได้เรียนกันมานะคะ บทประพันธ์ที่เริ่มตั้งแต่คาบเรียนที่แล้วเนี่ยที่เราไล่มาว่าท่านเดินทางออกจากวัดราชบูรณะไปผ่านที่ไหนมาบ้าง แต่ละที่ท่านก็จะทำไมคะพร่ำพรรณนานะคะ เป็นกลอนนะ ฝากแนวคิดนะคะ แล้วก็ให้คำสอนรวมไปถึงการเพ้อพรรณนาถึงนางอันเป็นที่รักของตัวเองด้วยเนาะ และในขณะการเดินทางนั้นเนี่ยท่านก็ได้เห็นสภาพแวดล้อมของบ้านเมืองในสมัยนั้น ทำให้เราเนี่ยได้รู้ไปด้วยนะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขามีการ เอ่อค้าขายกันยังไง การแต่งตัวกันยังไง มีวิถีชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งคุณค่าด้านเนื้อหาที่ปรากฏอันดับแรกเลยลูก เด็กๆจดตามครูสาวไปได้เลยนะคะ เอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาได้เลยนะ เด็กๆต้องจดเนื้อหาหรือข้อสรุปนะคะ ลงในสมุดของเราแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้คุณครูประจำชั้นนะ คุณครูประจำชั้นเนี่ยจะส่งภาพนั้นเนี่ยมาหาคุณครูสาวเด้อ ผู้ใดไม่มีรูปภาพส่งฉันนะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้คะแนนในส่วนนี้ไปนะ ดังนั้นเนี่ยจดได้ต้องจดเลยนะ อ่ะดูลูก คุณค่าด้านว่าเนื้อหานะคะ อันดับแรกค่ะลูก คือการติดต่อค้าขายค่ะ การติดต่อค้าขายนะลูก ในเรื่องของนิราศภูเขาทองเนี่ย สุนทรภู่เนี่ยบรรยายภาพสภาพบ้านเมือง แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนเนี่ยได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบรรยายนะคะ อากาศนะของสถานที่นั้นๆด้วย ตัวอย่างเช่น ภาพการค้าขายนะที่ผู้คนเนี่ยเอาสินค้าหลากหลายชนิดเลยนะคะบรรทุกใส่เรือสำเภามาบ้างแหละ ใส่ในเรือมาบ้างแหละนะคะ วางขายที่แพจอดขายเรียงรายกันเต็มริมน้ำนะคะ ไปหมดเลย มีผู้คนชายหญิงทำไมจับจ่ายซื้อของกันเป็นไงลูกมากมายนะคะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ วิถีชีวิตแล้วก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจในสมัยนั้นนะคะ เราจะติดต่อค้าขายกันผ่านเรือสำเภาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของชาวจีนบ้างฝรั่งเศสบ้างนะคะ ที่มาค้าขายในเมืองไทยอะตัวอย่างเช่นนี่ ไปพ้นวัดทัศนาริมท่าน้ำแพประจำจอดรายเขาขายของ มีแพรผ้าสารพัดสีม่วงตอง ทั้งสิ่งของชาวเหลือง เครื่องสำเภาอ่าเห็นไหมเขาก็บอกว่าไปจอดอยู่ที่ ริมน้ำนะคะท่าวัดเป็นไงมีแพขายของนะคะที่แพเนี่ยมีเรือจอดเรียงรายเต็มไปหมดเลยมีคนขายเสื้อผ้าอาภรณ์สีม่วงสวยเชียมีคนเอาเครื่องเห็นไหมขาว ของขาวเหลืองเครื่องสำเภานะคะเป็นเครื่องทองบ้างนะคะอุปกรณ์ต่างๆมาค้าขายโดยผ่านเรือสำเภาบ้างนี่อันนี้ก็เป็นการ แสดงให้เห็นว่าด้าน เนื้อหาด้านแรกคือด้านการติดต่อค้าขายเนาะ ไปต่อค่ะ ด้านต่อไป อันเนี้ยนะคะเขาบอกว่าอันที่สองเป็นด้านการตั้งบ้านเรือน จะเป็นการบ่งบอกถึงสภาพการตั้งถิ่นฐานของคนไทยในสมัยก่อนนะคะว่าอดีตชาติไม่ใช่อดีตชาติ <laughs> ในอดีตนั้นเนี่ยนะคะเขา อาศัยกันยังไง เด็กๆคะทราบไหมเอ่ยในสมัยก่อนมันไม่ได้มีถนนหนทางรถลาแบบในปัจจุบันนี้นะคะเวลาคนที่จะสัญจรไปมามันต้องทางเรือเท่านั้น อ่าและบ้านไหนเนี่ยที่ยิ่งอยู่ริมน้ำติดคลองนะคะจะยิ่งดีเลยเพราะเป็นไง สัญจรไปมาสะดวกนะดังนั้นจึงทำให้เห็นว่าสภาพที่อยู่นะคะในอดีตนั้นส่วนใหญ่คนไทยจะมีความสัมพันธ์แล้วก็ตั้งถิ่นฐานบริเวณริมน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะทำไมถึงต้องริมน้ำอ่านหนึ่งลูกหนูมีน้ำใช้สองหนูสามารถหากุ้งหอยปูปลาได้มีอาหารได้สามเป็นไงลูกการเดินทางไปมาสะดวกใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ยดังตัวอย่างที่ปรากฏในฉากของตลาดขวัญอ่า ทางสุนทรภู่เนี่ย พายเรือมา จนมาถึงตลาดขวัญเขาก็เห็นดังนี้ ถึงแขวงนนชลมาศตลาดขวัญมีพวงแพรแพรพันเขาค้าขายทั้งของสวนล้วนเรืออยู่เรียงรายพวกหญิงชายประชุมกันทุกวันคืนอ่าหมายความว่าเนี่ย ถิ่นฐานนะคะตั้งถิ่นฐานบริเวณ ริม น้ำนะมีของขายมากมายเลยนะคะแล้วก็ มีผู้หญิงผู้ชายเนี่ยทำไมคะมาซื้อจับจ่ายซื้อของบริเวณเนี้ยทั้งวันทั้งคืนเลยแน่นอนว่าบุคคลเหล่านั้นจะต้องอาศัยอยู่บริเวณริมน้ำแน่นอนนะคะตั้งรกรากหรือบ้านเรือนเนี่ยอยู่บริเวณริมน้ำไม่งั้นกลางวันกลางคืนจะเดินซื้อขายของกันแบบเป็นไงคะไม่กลัวกันเลยเห็นไหมอ่ะอันนี้เขาก็จะบอกว่า เป็นในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่อยู่บริเวณตามริมน้ำนะคะ คุณค่าต่อไปค่ะ เขาบอกว่ามีชุมชนชาวต่างชาติ เห็นไหมคะว่าในสมัยก่อนเนี่ย เราก็มีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศของเราแล้วเหมือนกัน นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นชาวฝรั่งอย่างเดียว หรือจะเป็นคนจีนอย่างเดียว เห็นไหม เพื่อนบ้านของเราทุกวันนี้เป็นยังไงลูก เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ มีชุมชนชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะชนชาติไหนหรือเชื้อชาติไหนนะคะ เราจะใช้คำว่าชาวต่างชาติเหมือนกันเนาะ สุนทรภู่ได้กล่าวถึงนะคะ หญิงสาวชาวมอญ อ่า ชาวมอญรู้จักชาวมอญไหม นะคะ ซึ่งอาศัยอยู่แถวย่านปากเกร็ดเนี่ยนะคะ นิยมแต่งหน้าแล้วก็ทำผมตามสมัยนิยมของชาวไทย เมื่อเขามาอยู่บ้านเรามาอยู่ถิ่นเราเขาก็ต้องทำตามเหมือนคนไทย เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามถูกไหมคะลูก นะ อ่ะ เช่นมีการทำอะไรบ้างล่ะ หนึ่ง เริ่มผัดหน้าและผัดหน้าไม่ใช่เอากระทะตะหลิวมานะลูก หมายความว่าทาแป้งให้มันสวยให้มันงามเนาะ ถอนไรจุกก็คือการรวบผมมาลูก รู้จักผมดังโงะไหม เออ ผมดังโงะอ่ะ คือการรวบรวบผมอะค่ะ ให้มันเป็นจุกกลมๆเล็กๆเนาะ น่ารักนะคะ แล้วก็นั่งจับเขม่ากันนะคะ ทีนี้เนี่ยกรอนกรอนตัวอย่างก่อน ถึงเกตย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงก้าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย เขาก็เป็นการเลียนแบบเนาะ ว่าแต่งตัวให้มันเหมือนคนไทยแหละเนาะ อยากสวยอยากงามเป็นเรื่องของผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่า ชุมชนนะคะ ในสมัยนั้นก็มีชาวต่างชาติเนาะมา อยู่ อ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการ เล่าถึงตำนานสถานที่นะคะ ครั้งที่สุนทรภู่เนี่ยเดินทางไปถึงสถานที่อย่างเช่นวัดประโคนปักเนี่ยสุนทรภู่ได้บอกเล่าเรื่องราวที่มาของชื่อวัดนี้ไว้ด้วย ว่าทำไมถึงชื่อวัดประโคนปักนะคะ เนื่องจากมันมีเรื่องเล่าสืบกันมาว่าบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นที่ปักเสาของประโคนเพื่อปั้นเขตแดนหมายเมื่ออ่าหมายถึงหมายหมายถึงเป็นการแบ่งเขตแดนนะลูกนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของวัดประโคนปักนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างคำประพันธ์ที่ว่าถึงอารามนามวัดประโคนปักไม่เห็นหลักหรือเล่าว่าเสาหินเห็นสำคัญปันแดนในแผ่นดินไม่รู้สิ้นสุดชื่อที่ลือชา เมื่อมาถึงนี่เห็นไหมสุนทรภู่ก็บอกเอ้าไม่เห็นจะมีเสาหินที่เขาว่ากันเลยเห็นไหมนั่นก็คือเสาที่เขาเอาไว้แบ่งเขตแดนนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนี่เป็นเรื่องของตำนานสถานที่แล้วนะ คุณค่าด้านต่อไปลูก นะคะสามโคกอันนี้ก็เป็นสถานที่อยู่นะสามโคกสามโคกเนี่ยจริงๆมันก็คือ ปทุมธานีอ่า ปทุมธานีนั่นเองปทุมแปลว่าบัวนะคะธานีแปลว่าเมืองแสดงว่าเมืองนั้นเนี่ยเป็นไง เป็นเมืองดอกบัวอ่าอาจจะมีการปลูกดอกบัวที่ทำไมเยอะอ่ามีดอกบัวขึ้นเยอะก็เลยกลายเป็น ปทุมธานีนั่นเองนะคะถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อประทุมธานีเพราะมีบัวเออเห็นไหมนี่ก็เป็นการ ประพันธ์ที่บ่งบอกนะตำนานของสถานที่สามโคกบอกว่ารัชกาลที่สองเนี่ยได้พระราชทานชื่อให้ใหม่นะไม่ได้ชื่อสามโคกแล้วเราเปลี่ยนเป็นประทุมธานีมีคำสวยขึ้นมาเลยเพราะว่าเมืองนี้มีดอกบัวเยอะ ต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของสถานที่แล้วเนี่ยก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยเช่นกันนะคะ พระพุทธศาสนาในสุนทรภู่เนี่ยก็ได้กล่าวยกย่องนะคะว่ามีเนื้อหาตอนหนึ่งเนี่ยสอดแทรกในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการ เชื่อของเรื่องนรกสวรรค์อ่าเขาบอกว่าความเชื่อที่ว่าหากใครครบชู้หรือผิดศีลข้อสามตามศีลห้าข้อนะคะตายไปก็จะตกนรกไปปีนต้นงิ้วที่มันมีหนามแหลมคมยาวนะคะเกี่ยวนึกออกไหมภาพนรกอะลูกเออนี่ พอมาถึงโรงงิ้วใช่ไหมอันเนี้ยบ้านงิ้วอะงิ้วนรกสิบหก องคุลีแหลม ดังขวานแซมเสียมแทรกแตกสวัย ใครทำชู้ครูท่านครั้นบรรลัย ก็ต้องไปปีนต้นหนาขนพองหมายความว่าเนี่ย มันเป็นฉากที่ ผ่านบ้านงิ้วแล้วก็อธิบายว่าต้นงิ้วเนี่ยมันมีเยอะมากมายแล้วก็เลยย้อนไปว่าใครคบซูคบชู้นะคะไม่ว่าจะหญิงหรือชายเนี่ยตกนรกหมกไหมไปก็ต้องไปปีนต้นงิ้วมีหนามแหลมยาวคอยทิ่มแทงเนาะทรมานไหมทรมานนะคะ อ่ะต่อไปค่ะในเรื่องของศาสนาแล้ว ก็ยังมีในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะลูก แสดงให้ถึงความรักแล้วก็ความจงรักภักดีที่สุนทรภู่เนี่ยมีต่อรัชกาลที่สองหรือสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอย่างมากเลยนะตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะคะที่ผ่านพระราชวังก็น้ำตาคลอแล้วว่านึกถึงตอนที่เคยเข้าเฝ้ารับใช้รัชกาลรัชกาลที่สองเนาะ เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงว่าสุนทรภู่อ่ะเป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์มากๆนะคะ นี่เลยดังตัวอย่างนี้เลยค่ะถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาดคิดถึงบาทบพิตรอดิศรโอผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทรแต่ปางก่อนเคยเข้าเฝ้าเคยเฝ้าทุกเช้าเย็นอ่าเห็นไหม นี่ก็เป็นความที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคะ ต่อไปค่ะเรามาในเรื่องของด้านวรรณศิลป์มาแหละบ้างแล้วนะวรรณศิลป์คืออะไรลูกคือศิลปะในการใช้คำนะคะการใช้ภาษาในการแต่งนะ อันดับแรกค่ะมีความโดดเด่นในเรื่องของสัมผัสอักษรสัมผัสอักษรยังไงอะคะครูสาวอักษรก็คือกอไก่ถึงฮอนกคู่อะค่ะลูกมันมีการเล่นเสียงของอักษรเหล่านั้นอยู่ภายในวรรคเดียวกันทำให้เกิดจินตนาการแล้วก็ความไพเราะของบทประพันธ์ขึ้น ยกตัวอย่างบทประพันธ์นะคะดูนะดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอก กับกระชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียงบางพุ่งพรุ่งวุ่งวนเหมือนกงเกวียนดูเปลี่ยนเปลี่ยนคว้างคว้างเป็นหว่างวน เห็นไหมคะลูกมันจะมีสัมผัสเสียงสระที่มันเหมือนกันอยู่ในวรรคเดียวกันอะอย่างเช่นตัวสีน้ำเงินที่หนูเห็นเห็นไหม เป็นไงชอก กระชอกอะ ฉาดฉัดฉวัดเฉวียงเห็นไหมโอ้โหชอชิงเยอะไปไหนเห็นไหมคะลูก ต่อไปค่ะ มีสัมผัสอักษรเราก็ต้องมี สัมผัสสระใช่ไหมคะสระก็คือหมายความว่ามีเสียงสระเนี่ยอยู่ในวรรคเดียวกันนะคะออกเสียงเหมือนกันตัวอย่างเช่นคำว่า ถึงโลงเหล้าเตากลั่นควันขโมงมีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสาโอบาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอาย อ่ะเสียงสระค่ะอย่างเช่นตัวสีน้ำเงินนี้เหล้ากับเตาเป็นเสียงสระเอ้าเนาะเห็นไหม กลั่นกับควันนะคะเป็นสระ กลออะเนาะกลั่นไม่เอกกลั่นนะคะต่อไป สายกับปลายสระอาถูกไหมคะเมื่อมีตัวสะกดนะคะลูกหนูจะต้องเอาตัวสะกดเหมือนกันด้วยนะนะคะในเรื่องของสัมผัสสระค่ะนอกจากถ้าสระนั้นเนี่ยข้างหลังมันมีตัวสะกด มันก็จะต้องมีตัวสะกดเหมือนกันด้วยนรกอกนะบ้ากับหน้านี่ในเรื่องของความพิเศษคือมี สัมผัสสระด้วย ต่อไปค่ะมักจะใช้ถ้อยคำกระทบจิตใจผู้อ่านด้วยนะดู มันมีบางตอนเนี่ยค่ะที่ปรากฏคำที่ทำให้รู้สึกว่าหูอ่านแล้วรู้สึกแบบหดหู่จังเลยเนาะตัวอย่างเช่นถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาดคิดถึงบาทบพิตรอดิศรโอผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทรแต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็นอันนี้มันเป็นมีการใช้ถ้อยคำที่รู้สึกว่าหดหู่จังสะเทือนใจจังนะคะก็คือใช้ว่าคิดถึงใจจะขาดเลยอ่ะมันมันเคยแบบ เคยเห็นทุกวันเคยเข้าเฝ้าทุกวันเคยรับใช้พระองค์ท่านแล้ววันหนึ่งพระองค์ท่านไม่ได้อยู่ให้เราเห็นไม่ได้อยู่เราไม่ได้อยู่รับใช้งานท่านแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปเนาะอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าอืมมีคำใช้คำกระทบจิตใจดีนะใจจะขาดนะคะดูเศร้าเลยอันนี้ ต่อไปค่ะมีการเล่นคำค่ะลูกการเล่นคำนะคะเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งนะในเรื่อง นี้ก็จะมีการใช้คำพ้องพ้องเสียงพ้องรูปพ้องความหมายนะคะมีการใช้คำซ้ำหรือซ้ำคำเออซ้ำคำกับ คำซ้ำมันไม่เหมือนกันนะลูก คำซ้ำ ก็คือไม้ยมก แต่การซ้ำคำคือการใช้คำเดิมสองครั้ง อ่ะตัวอย่างเช่น ถึงบางพลู่คิดถึงคู่เมื่ออยู่ครองเคยใส่ซองส่งให้ล้วนใบเหลืองถึงบางพลัดเหมือนพี่พลัดมาขัดเคืองทั้งพลัดเมืองพลัดสมรมาร้อนรนมาร้อนรนอ่ะอันนี้นะคะลูก มันก็คือการใช้ พลัด พลัด พลัดพัด อ่ะดูพลัดแต่ละพัดไม่เหมือนกันนะคะแม้ว่าจะเขียนเหมือนกันอ่านเหมือนกันนะคะแต่ ความหมายไม่เหมือนกันแน่นอนอ่ะบางพลัด บางพลัดนี่มันเป็นชื่อสถานที่หนึ่ง พี่พลัด พัดพรากกันพลัดเมืองก็พรากออกจากเมืองพลัดสมรก็เหมือนแบบว่าอ่าพัดพรากจากนางอันเป็นที่รักเห็นไหมคะ มีการใช้ ใช้อะไรลูกใช้คำพ้อง อ่าไม่ใช่แค่คำพ้องเขาเรียกว่าการใช้ซ้ำคำนะคะแต่ว่าความหมายคนละความหมายเนาะ ต่อไปค่ะ ในบทประพันธ์นี้เนี่ยนะคะยังมีการกล่าวเปรียบเทียบนั่นก็คืออุปมาเปรียบดุจดังประหนึ่งคล้ายราวกับนะคะซึ่งจะไม่ได้กล่าวตรงไปตรงมานะแต่จะมีคำเหล่านี้เนี่ยปรากฏอยู่เป็นการเปรียบเทียบนะคะจะต้องตีความ ตัวอย่างเช่นพระพระนิพพานปราณประหนึ่งศีรษะขาดด้วยไร้ญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญทั้งโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาอันนี้เขาก็จะใช้คำว่า ปานประหนึ่งเห็นไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบศีรษะขาดเป็นไงลูก โอ้โห ท่อนนี้เนี่ยมันเป็นฉากตอนที่ สุนทรภู่อะค่ะพร่ำพร่ำเพ้อเนาะคร่ำครวญถึงรัชกาลที่สอง พูดในเรื่องของตอนที่รัชกาลที่สองเนี่ยได้สวรรคตไปเนี่ย สุนทรภู่ก็รู้สึกว่าไร้ที่พึ่งจังเลย รู้สึกตกยากลำบากนะคะ แล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัย เพราะปกติเนี่ยก็จะมีรัชกาลที่สองเนี่ยคอยให้ได้พึ่งพานะคะ ก็คือท่านจะช่วยทุกอย่างเลย แต่พอท่านสวรรคตไปเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเหลือเลย ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนศีรษะขาดเลยอะนะคะ ก็ไร้ที่พึ่งนั่นเอง ไร้ที่พึ่ง ไร้ที่อยู่นะคะ มันก็เลยเป็นประการราชนีนะ เป็นการใช้คำเปรียบเทียบนะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่บทเดียวนะลูก ในหนังสือยกตัวอย่างเยอะมากนะคะ ให้รู้ว่าคำเปรียบเทียบก็คือคำที่เป็นคำที่เรียกว่าอุปมา จะมีคำว่า เหมือน ดุจ ดัง คล้าย ราวกับนะคะ ต่อไปค่ะ มีในเรื่องของการใช้โวหารอติพจน์นะคะ ก็คือการกล่าวเกินจริง เน้นอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกค่ะ เช่น สุนทรภู่จะกล่าวขอเดชะพรพระพุทธคุณนะคะ ให้ช่วยว่าชาติหน้าเนี่ยขอให้มีอายุหมื่นๆปีเลยนะ แล้วก็เหมือนกับเสาหินศิลาอยู่คู่ฟ้ายุคู่กับแผ่นดินเลย เป็นการอธิษฐานขอพรเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนการกล่าวเกินจริงอะค่ะ อติพจน์ก็คือคำกล่าวเวอร์วังเกินจริงนะคะ ตัวอย่างเช่น ขอเดชะพระพุทธคุณช่วย แม้นมอดมวยกับชาติวาสนาอายุยืนหมื่นเท่าเสาศิลา อยู่คู่ฟ้าดินได้ดังใจปอง นี่เลย คนเรามันจะกลับมาเกิดแล้วมีอายุหมื่นหมื่นปีได้ไหมล่ะ ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นการกล่าวอติพจน์นะคะ เวอร์วังอลังการไปเนาะ ต่อไปค่ะ มีการเรียนเสียงธรรมชาติด้วยนะคะ การเรียนเสียงธรรมชาตินะคะ เราจะทำให้เกิดความไพเราะแล้วก็ความสมจริง ตัวอย่างบทประพันธ์นะคะ ไม่เห็นคลองต้องค้างอยู่กลางทุ่ง พอหยุดยุง ฉู่ชุมมารุมกัด เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ้มกลายเหมือนทรายซัด ต้องนั่งปัดแปะไปมิได้นอน อันนี้ก็เป็นการเรียนเสียงธรรมชาตินะคะ ปัดแปะเห็นไหม เป็นแปะนี่คือเป็นเสียงอะค่ะ ตียุงนะคะ ดังแปะเลย ก็น่าสงสารเหมือนกันนะคะ มานอนก็ไม่ได้นอนต้องมา <laughs> ไล่ยุงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการเรียนเรียนเสียงธรรมชาตินะคะ เรื่องนี้นะคะ นิราศภูเขาทองเนี่ยมีบทอาขยานหลักที่เด็กๆจะต้องท่องจำนะคะ อยู่ ด้วยแหละ เป็นบทที่ถือว่าเป็นบทเอกของเรื่องเลยก็สอดแทรกข้อคิดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปฟังนะคะ ว่าบทนั้นเนี่ยคืออะไร เด็กๆสามารถเปิดหนังสือวรรณคดีวิจักรนะคะ ตามไปได้เลยนะ หรือสามารถ ออกเสียงตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านออกเสียงบทอาขยานหลักกันเลยค่ะ
มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอ้สุธาหนาแน่น เป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร รังเร่ อยู่เอกา ถึงเกรดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเกล้า มวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุก เหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่า เหมือนชาวไทย โอสามัญพันแปร ไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิต คิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิดถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทอาขยานหลักนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการจะทราบนะคะ ตัวเนื้อของบทประพันธ์แล้วก็สามารถเปิดได้ที่หนังสือนิราศภูเขาทองวรรณคดีวิจักรนะคะได้เลยเนาะและถ้าต้องการที่จะฝึกนะคะ อ่านออกเสียงทำนองเสนาะแล้วก็สามารถค่ะ ทบทวนคลิปวิดีโอนี้ได้จากช่อง YouTube ครูสาวนะคะ search ไปเลยค่ะคำว่าเรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวค่ะ เด็กๆสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาเรื่องที่เรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เด็กๆทุกๆคนเลยค่ะ ที่ตั้งใจฟังครูสาวอย่างเต็มที่เรียนไปด้วยกันนะคะ และอย่าลืมจดสรุปสาระสำคัญส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เอาไว้คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะคะ วันนี้ครูสาวต้องลาไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ